สวัสดีครับผมมือนี้ครับสลองครับเงินเดือนออกครับ บวกกับ ยอดวิวครับหนึ่งแสนวิวกันเลยทีเดียวครับผมกันเลยจิจัดหนักจัดเต็มครับมากินหมูจุ่มน้ำกันครับพี่น้องครับน้ำจิ้มเราโอ้โหแบบเต็มครกกันเลยครับผมโอ้โห
ไปยังก่อน
น่ากินมากๆเลย น้ำจิ้ม
ลงมันดอก กันมันโดนมัน
โอ้
น่า
กินเขาบ่ได้นอนกับรับเบิดขึ้นสอดแจกกินเขาบ่ได้เบิดมือตามติดย้อน เอา
ตลาดเนี่ยผาน้ำเราอยู่
เออย้อนหาแล้ว หมดยังเอาให้หมด
ข้อยก็กินข้าวบ่ได้โอ้ยมาม่าเบิดเทื่อละห้าหกโซ
เออ ไม่กินเขาบ่ได้ กินเขาบ่ได้ กินเขาบ่ได้เบิดมือละสามติบนอนบ่รับเบิดคืนสอดแจก ย้อนคิดแต่น้ำแต่เจ้า เจ้าบ่มากินข้าวน้ำข่อยจักเทื่อ
ลงหรอก มาจัดการเคลียร์
ไปยังมาหอมมันแซ่บตัว
ตั้งออกมันเบิดก่อนอันนี้
ไม่ได้ออกไปเด้อ
เออให้มันหมดก่อน
จะเอาชุดใหม่ลง
อืม ต้องให้ปลาทองอีกเนี่ย
นะ เอาโอ้
เอา
เออมันยังดอก เอากระทั่งนี่จะกินลงน้ำมืออื่น เออ
เอาเอาของถูกให้
มาดู
ที่เนี่ย
นั่นนะ ให้
เขาคั่วมือเดียว
เออเขากินขาแล้วบ่ได้หลายคนเลย
เขาคั่วมือ มือเดียวจนบ่ได้กินหรอกเกือบแม่นบ่ได้กินเขาเลย
ตั้งออกเออ
เกือบแม่นบ่ได้กินเขาเนาะ
เอามาดิโอ้นี่นะ
เราออกมาให้ก่อน
เอาบ่ใครมัน จะได้อ้วน
ไปไหม
บ่เอาว่าจะได้อ้วน
เออกระเพาะลงแช่ไว้
บ่มันเหลืออยู่นี่ตอนนึงเดี๋ยวมันออก
กระเพาะลงแช่ไว้
เดี๋ยวมันข้าวอันนี้ลูกหนาลูกตังนี่
ไม่เอาไหม
อ้าลงเพิ่นเหลือ
เอาแบ่งเลย ไม่อุ่นละ เอาแบ่งไปตัว เอาพี่แบ่งด้วย
ตายเลย
เอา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 ตังไปตัวแบ่ง
กินข้าวสองคนกินบ่แซ่บ
เออ
ตักใช่ไหมมาตักใช่ไหม ตักกระเพาะทุกคนเบิดตัวบอกตักใช่ไหม ตักไว้
กระเพาะหันแช่ไว้
อืมนั่น
เรื่องหันบาดสิกินจังเอาลง
นั่น ถูกต้องแล้ว
เราจะตายดีกว่าต้องมามาเราไปอยู่ห้อง
เอาใจไหม
เราพอดีละยกให้ในไปสิ
เอาถ้วยน้อยๆยังครึ่งหนึ่งได้ไหม เวลาเจียวมัน คนปลาก่อน
เดี๋ยวเราเอาจมูกก่อน
อ่อนเมื่อได้จะกินขึ้นเยอะ
ทันละวันอยู่หัว
คนปลาแห้ง เอาบ่ จำบ่จับบ่ หาหมักแคนตะโอบ่พอ
อืม
แคนเสียมาตำสิ
หาหากับพ่อ
อยู่ในตู้เย็น
ในตู้เย็น
บ่เห็น
ในตู้เย็น
แคนมาแคนคือพริกไทยนี่ล่ะ
ไว้อยู่เนี่ยแหละพี่ไว้ที่มัดไว้นั่นน่ะกลมๆนั่นน่ะ
บ่ บ่จักแล้ว
ผมเอาลงไปถามผมเนาะผมไปไว้ในตู้เลย
ว่ามันเนี่ยสบันเพิ่นเนาะ ก็เลยบ่จับ
มา อันนั้นกินหมดแล้วไม่เหลือแล้ว
ก็เลยบ่บาย
บ่ไหวแล้วสั่ง
แล้วเนี่ยมาเนี่ยมาถึงปุ๊บหมดปั๊บเลยนั่นนะ
อยากติดเลือด
ยาอันนั้นยาไอเด้อในตู้ยาไอเด้อ
ใช่
รอบพยาบาลเอาไปขาย หาลูกค้าในเด้อ ดูข่อยพอกันอยู่นี่เขาเห็นแน่ไหนเขาจะรวยอ่ะนี่หรอก
เนี่ย
จำเบิ่งนี่เจ้าสิติดใจ
เออ
คอยสิบ่ให้กินน้ำ
แม่นอยู่บอกเลยปลาแห้งเด้อเนาะ
ซื้อซื้อน้ำกันไม่กินน้ำ
อืม
มาละเนาะ
ไม่ฟังแกงเลย
ไม่กินไม่กินก็ไม่จ่าย ใช่ไหมพี่
ไม่ฟังแกงเลย
ถ้าจะเอานั้นตำเนี่ยจะหน่อยมันจางกว่านี้
หือ
มันแมงดานะผมบอก นี่
คนมาถูก
ละตักตักออก
แกงแมงดาใส่เห็ดเอารสแมงดา
เต็มตัวจานแล้ว
ปลาเนาะถ้าขัวใหญ่ปานนี้เนาะถ้าเป็นลูกเป็นเต่ากันเบิดทุกคนเลยวะพูดถึง
ลูกยาก
เป็นพ่อเป็นแม่
สามคนกูน่ะ
บ่
อืม
จักคนก่อน
สิบสาม
โอ้ย
กินข้าวกับแจ่วหัวหอมเหรอวะ
เออ มันวงใหญ่หลาย
มันแรงเนาะเห็นยังก็ไม่ได้ หน้าแรกเกียร์จะขึ้นเบิ่งรถ มันไถบ่ได้กล้วยเบิดปัญญา มันแรกเกียร์
เอาหยังก่อนเอากล้วยแลกเกลือ
เอาหน้าเอาหน้า
อ๋อเอาหน้าแลกเกลือ ห่วย
ไถบ่เขา ไปคุณวางนี่มีรถไถเนาะ
ทำไมตะกี้เนาะ
สวนผีหายซื้อขายแปดร้อย
ฮะ
เดี๋ยวนี้เขาขายหลอกละหลอกละสี่แสน
เออ
ผู้ขายขายเหรียญไฮโลแปดร้อย
เออ
ผีข้างดำ
เออ
ผีหายว่ะ
ผีให้
อืม
ผีหลายเด้
โอ้ย เบิดคำสิบอก
เกิดเป็นยุคก็เจ้า
น้องปีน้องตะแก้วไหม
เกิดเป็นยุคก็เจ้าไปขายคือกันนั่นล่ะ
มันไถไปเลยเนาะ ที่ก็หลายบาท
เออ
ขายไปขายมาหลุดของหลายได้พูดละน้อยบาท
เออ
ธรรมดานะถ้านั้นถ้าบอกขายก็เลี้ยงผมใหญ่เอง
ได้ หน้าหนาบ้าน
เออถ้าบ่ขายเรียกบ่ใหญ่
เออ
ก็เจ้าสิขายให้สองหมื่นบ่
ก็ต้องขายแล้วล่ะ
จกปัดเขามาแหน่ตาหน่อยหนึ่ง มันเออนี่มาจังไหนบอลหน่อยเดียวเองสิซิมเบิ่งอันนี้
ก็เจ้าว่ายังไงว่า ค่าปันกาแฟ
นี่ตัว
ที่มึงเนี่ยก็เจ้าค่าปันกาแฟว่าซั่นเด้
นี่
เกี่ยวปลาแห้งบายเอาบายเขาอุ่นๆมันจังแซ่บ
เออสิซิมเบิ่งแจ่วปลาแห้ง เออสิซิมเบิ่งแจ่วปลาแห้ง
เป็นเด็กน้อยไม่ไงเราตำจังซี่แหละมาบาย
อ่าดูว่า
บายแล้วก็ย่างกินไปโรงเรียน
เอา
ว่าเพิ่นเว้าเพิ่นเว้าอีหลี
ก่อน
บายเขาอุ่นน่ะแซ่บเด้เกี่ยว
เนาะ
จิ้ม
เออ
อ่าซุปหน่อไม้ก็ทอดแล้ว
แซ่บอยู่
ต่อตำกับข้าวไว้
ใส่น้ำแข็งนิดหน่อยหนึ่ง เผ็ดๆนัวๆหอมๆน้ำแข็ง
อืม
ได้ลาบหมู่บ้านนี่นะ ลืมคือพอน้ำแข็ง
เออเออ
ลาบเนื้อหมู่บ้าน
ต่ำไป
นี่
สิบบาทเด้อ
เออ
เนี่ย
ปานเราเพียก
คนละสิบบาท
เดี๋ยวมันไปทางเขาต่อปลาเขา
ครับตัวมาจับมาเมื่อเช้าบ่ฮู้ซ้ำ ว่ายัง
เขา กระบวยมาให้
เอาซั่นล่ะ
แม่
สุกแล้ว
ไปรอให้มันสุกมันบ่ฟดดอก
มันหลายเนาะมันเต็มหม้อหม้อมันใหญ่
ลองมึงดูจ้ะ
สุกไปแล้ว
โอ้ยปลาหมึกมันสุกแล้ว สุกไปแล้ว เบิ่งตอนเราซอยเนาะตอนอันนี้กระเพาะหมูตั้งสีแล้วพอดีกิน
อ๋อเป็นไง ดีตอนเลย
เออ
อืม
คุ้มค่าเด้
ปลากิโกะ
แดงอย่างเงี้ย
ไม่ใหญ่แล้วมาตำ
ปลาโกแซ่บเลย
มาตำจังซี่แล้วว่า
เมื่อว่าติตำอยู่มื้อเช้านี่
โอ้ยมากินแบบนี้ดิ
อิหยัง
ยังไม่สุกหรอก
สูเขาเจ้าต้มไว้เลยล่ะ
เอาลงหม้อไว้
ไม่ได้ต้มต้มที่ไหนอ่ะ
เจ้าต้มใส่หม้อบุบบุบบุบ
อืม
<laughs>
นี่ดิ บุบบุบอ่ะ
เอาลงหม้อไว้ตัวมันบ่สุกก็อีบ่
ยังที่บ่สุกหรือมันสุก
ยังเลยครับนี่อ่อนแอแลอยู่
ท่านสุก บ่คนเนาะ
คนมันเพิ่มลงไปตัว
บอกหากินปลาหมึกปลาหมึกบ่เสีย
ได้ได้ตอน
เอาว่าตอนนี้ไง
เออเอาละละไปจับกดไปจับกดช้าไง
กินปน
ยาขายา
เออเอาเขาก้อนกินถ้าปลาหมึกก้อนมันท้องเสีย
ยาขาญาติเป็นซอบจอดอยู่ สี่สิบดีกรีซื้อปลาขาวโลด
ขามันทุกหลายมันบ่แซ่บเด้คือเราว่าเด้
อืม
มันหนีเออมันแดงอยู่มันมันท่านไหนจืดอยู่
เออลงหม้อไว้ตัว
กินอันนี้
ปลาหมึกนั่นเอาลงจะข้าวก็เอาขึ้นกินโลด
มัน แต่เขากินนี้กินแบบปลาหมึกนะ มันแดงเลยเนาะ
สีสันมันก็เป็นจังซี่
สีกำลังงาม
เขากินได้
สีชมพูหมดแล้ว มันทำไมโคตรสาจังวะเล่งไฟในเมิด
มันบ่ฟดดอก
เบอร์สองแล้วเนาะ
เจ้าปิดไว้มันจังสิฟดให้
ปลามันปิดซะ เปิดที่เดียวแม่งนุ่มว่ะ
จานไหมครับ จานใหญ่ๆนะมันโป้
เออ
จานใหญ่ๆคือของไอ้ทิศ ลุกง่ายวะ
เอาเอา
พ่อพ่อพ่อ
ตักมันสุกเอา
กินข้าวอยู่
เอาเร็ว
พอแล้ว
ไปเรือ
กินข้าวจะหน่อย เดี๋ยวสิกินน้ำ
เอาไอ้ที่
เออ
เออไปที่เลย
เอามา เออแม่ที่ดอก
เอามาที่หลังแม่คนมามาที่หลัง
ผมมาปิดฟ้าให้
อืม
มันสุกได้
เอา
ปิดไว้